พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวพาครอบครัวมาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดสามัคคีอุปถัมภ์ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬเนื่องในวันวิสาขบูชา ก่อนที่จะพร้อมใจกันทำสมาธิถือศีลห้าลดละอบายมุขและฟังพระธรรมมาเทศนาเพื่อเป็นพุทธบูชา ซึ่งหลายคนก็ได้พาบุตรหลานมาร่วมทำบุญด้วยค่ะ ไม่ต่างจากที่วัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองหนองคายโดยพระเทพวชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าวาดวัดโพชัย นำพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนนั้นเข้ากราบขอพรหลวงพ่อพระไสยและทำบุญตามวิถีของชาวพุทธค่ะ ส่วนชาวจังหวัดหนองบัวลำพูร่วมงานประเพณีสักการะหลวงปู่ขาว อนาลโยวัดถ้ำกองเพตำบลนนทันอำเภอเมืองโดยมีพระราชภาวนาวชิรกรเจ้าวาดวัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี นำพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งค่ะ พุทธศาสนิกชนนำข้าวสารอาหารแห้งข้าวหวานมาถวายแด่พระสงฆ์ที่วัดชัยมงคลในตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี และเช่นเดียวกับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ประชาชนสวมชุดขาวมากันเป็นครอบครัว มาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณรพร้อมกับถือศีลนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมค่ะ ส่วนพุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยว รวมตัวกันที่ลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อร่วมประเพณีเตียวขึ้นดอยในวันวิสาขบูชาค่ะ ในงานได้อัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานและพระไตรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นบนรถบุษบก เคลื่อนขบวนจากบริเวณลานุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ระยะทางรวมประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร แม้ว่าจะมีฝนตกลงมานะคะ แต่ว่าพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวก็ร่วมเดินเท้าขึ้นสู่ดอยสุเทพกันอย่างคึกคักค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์พุทธศาสนิกชนนำดอกไม้ธูปเทียนและอาหารข้าวหวานมาทำบุญใส่บาตรที่วัดนครสวรรค์อารามหลวงกันอย่างเนืองแน่น และก็ไม่ต่างจากที่จังหวัดลำปางค่ะ ที่ชาวจังหวัดลำปางนั้นนุ่งขาวห่มขาวร่วมพิธีสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรที่วัดพระแก้วดอนเต้า สุชาดาราม พระอารามหลวงเช่นกัน ส่วนที่วัดเวฬุวันตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลาจัดกิจกรรมฟังเทศน์สวดมนต์และเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ซึ่งการจัดเวียนเทียนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กำหนดให้จัดช่วงเวลากลางวันและเย็นแทนการเวียนเทียนในช่วงกลางคืนนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงกรณีเกิดเหตุความรุนแรงในพื้นที่ค่ะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดสงขลาก็นำอาหารข้าวหวานข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้ธูปเทียน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรภายในวัดเลียบ อำเภอเมืองสงขลา โดยพระครูนพกิจโกศล เจ้าวาดวัดเลียบนำพระสงฆ์ สิบสาม รูปออกเดินบิณฑบาตรับภัตตาหาร เช่นเดียวกับที่พุทธมณฑลจังหวัดสงขลาในอำเภอหาดใหญ่ค่ะ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมกันแต่งกายด้วยชุดขาว ร่วมกันสวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นก็ได้ร่วมกันเวียนเทียนสืบสานประเพณีค่ะ